แฟนของเราเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ชอบทักไปหาผู้ชายหล่อๆนะครับตลอดนะครับแอบคุยจับได้ก็ไม่ยอมรับไม่หยุดนะครับผมควรจะทำอย่างไรดีคือเวลาที่คุณคบกับคนที่เจ้าชู้สิ่งที่คุณจะต้องตระหนักเลยครับคนเจ้าชู้เขามีปัญหาอย่างหนึ่งคือหนึ่งครับคนเจ้าชู้มักคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนโง่ครับตลอดเวลาเขากลัวว่าคบกับคนนี้แล้วมันจะต้องมีคนที่ดีกว่านี้หรือเปล่าวะเขากลัวว่าตัวเองจะตัดสินใจผิดครับคุณแค่มีหน้าที่ confirm ว่าคนเหล่านี้ตัดสินใจเลือกคุณนะถูกแล้วความรักคือการขายไอเดียครับให้คนเชื่อว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขคนคนหนึ่งจะรู้สึกว่าคุณน่าเบื่อเกิดจากการที่คุณเนี่ยเลิกสนใจตัวเองคุณเลิกโฟกัสตัวเองครับเมื่อไรก็ตามที่คุณไม่รักตัวเองมันไม่มีเหตุผลเลยครับที่โลกใบนี้จะต้องรักคุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คนรู้สึกว่าคุณเนี่ยเดิมพันสูงเกินไปที่จะเสียคุณไปเนี่ยมันเสียดายเสียคุณไปเนี่ยรู้สึกผิดเสียคุณไปเนี่ยต้องรู้สึกว่าโอ้โหไม่มีใครดีเท่าคนคนนี้อีกแล้วไม่มีใครกล้านอกใจคุณหรอกครับแต่มันเป็นเพราะวันนี้คนส่วนใหญ่เลิกที่จะโฟกัสตัวเองคำถามคือวันนี้คุณอยากให้เขาเห็นคุณเป็นคนเลอค่าหรือคุณอยากให้เขาเห็นคุณเป็นคนไร้ค่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวของเราเองเป็นหลักครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่299 บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่1 add Line ID @love_ ตอง9 2เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ LINE แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ